สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องช้างที่เกิดวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ วันนี้เลยนะคะ วันที่แปด
ครับ
กันยายนนั่นเองนะคะ
อ่า
ชื่อน้องคือ
พระ
พลายพะเหม่นะคะ
เม นี่
ก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือมีงาเดี่ยวแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ควานซึ่ง
ใช่ เป็นงาเอก
น้องเพิ่งเข้าหลักใช่ไหมคะอ่าเพิ่งกลับเข้าหลักแล้วก็อาบน้ำเสร็จตอนนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนพอดีนะคะ ก็จะได้นำอาหารมาเลี้ยงโดยที่วันนี้เนี่ยมีผู้อุปการะคุณใจดีนะคะหนึ่งท่านก็คือคุณนันทิมานะคะ ที่ได้บริจาคกระเช้าอาหารช้างสองกระเช้าด้วยกันสำหรับน้องช้างที่เกิดในวันที่แปดและวันที่เก้ากันยายนนั่นก็คือน้องพะเหม่แล้วก็น้องทองคำนั่นเองค่ะ
Okay. ครับ
ต้องขอบพระคุณนะคะคุณนันทิมาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็แฟนคลับน้องช้างท่านใดที่อยากจะบริจาคกระเช้าอาหารช้าง Happy Birthday น้องช้างแบบนี้นะคะ ก็สามารถร่วมบริจาคโดยการสั่งจองกระเช้าละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ผ่านทางแฟนเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราได้เลยนะคะ สั่งทาง inbox ก็ได้มีโพสต์ทุกๆเดือนนะคะ ในเรื่องราวของวันเกิดน้องช้างในแต่ละเดือน ซึ่งเดือนนี้มีทั้งหมด
สิบสามเชือกนะครับ
สิบสาม เชือกด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราจะนำเค้กนะคะไป Happy Birthday น้องพะเหม่ก่อนนะคะ
<laughs>
ด้านนี้เลยค่ะเชิญค่ะ
ครับ
เธอฉันยังไม่ได้เพิ่มวงเงินประกันชีวิตนะ เธอต้องนึกถึงจิตใจของฉันด้วย
<laughs> อ่ะน้องพะเหม่
อ่าน้องพะเหม่
ลองดูลักษณะไกลๆแล้วพี่ว่าความสูงความอะไรเขา
ความสูงไม่รู้แต่ความดุเนี่ย
สูงดีไหม
เคยได้ยินแวบๆอยู่ <laughs> ล่าสุด
อ่าดุ ดุช้างใช่ไหม
ล่าสุดก็คือโดดใส่พี่ควานไปแล้วหนึ่งนะคะ
อ่า
ไม่แน่ใจว่าเป็นช้างหรือเป็นกบเหมือนกันนะคะ โดดเก่งเหลือเกินนะคะ โดดเก่งเหลือเกินนะคะ
พายพระเม
พะเหม่
พระเมพี่พี่ว่าเขาแผงแผงแผงชื่อคล้ายๆเชือกไหนพระเม
ตอนนี้ก็คือ ใช่ พะเหม่ใช่ไหมวะนึกไม่ออกเลยช้างเราเยอะมากเลยนะคะ
ช้างเราเยอะร้อย
ร้อยสิบเอ็ดยังอยู่ที่ร้อยสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
<laughs> ร้อยเก้า
<laughs> เธอ เธอจะเอาไมค์มาไว้ตรงนี้ไม่ได้นะ
ได้ยินเสียงไหมครับ
เธอจะเอาไมค์มาไว้บนเค้กของฉันไม่ได้นะ
สงสัยจะเป็นตอนสวัสดีเมื่อกี้
อ๋อสวัสดี
อ่าพอพายพายพระเมเนี่ยเราเราไม่ค่อยได้เจอเขานะครับ
เธอ ใช่ค่ะอุ้ย
เราไม่ค่อยได้เจอเขา
เขาจะอยู่ เอาเอายังไงจะโอเค
<laughs>
เอออยู่ห่างงาไม่ถึงเมตรก็เกรงๆนิดนึงนะคะเนาะ
พายพระเมนี่ก็เป็นพ่อของน้องช้างก็มีหลายเชือกเหมือนกันแต่ที่
ใช่ค่ะ
เราจำได้หนึ่งเชือกก็คือเป็นพ่อของน้องเมย์
อ๋อเป็นพ่อของน้องเมย์ที่อยู่ในลานแสดงช้างของเราช้างนักเรียนนะคะของเรา
ใช่ครับ น้องเมย์ แล้วก็แม่พุ่มพวง
อ่า
นะ แม่พุ่มพวงพ่อพระเมย์ก็มีลูกชื่อน้องอารีนา
อ่า
นะครับ นะ
อ้าวตากล้องหมอให้เต้นด้วยร้องเพลงด้วย
<laughs>
Happy birthday to you Hey Happy birthday to you
Day to you to you นี่เห รอ
Hey Hey Happy birthday Happy birthday
ช้างก็จะเอ๊ะเริ่มมองขวางแล้ว
Happy birthday to you อ่าสุขสันต์วันเกิดน้องพะเหม่นะคะ วันที่แปดกันยายน วันพรุ่งนี้เราจะพาไปดูเชือกไหนต่อไปในเดือนกันยายน เดี๋ยวเรามาติดตามกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ